ช่วงครูผู้สร้าง ตอนครูผู้สร้างอาชีพต่อยอดชีวิต บายศรี องค์ประกอบสำคัญในพิธีต่างๆ บายศรี งานฝีมือชั้นสูงที่ต้องอาศัยความละเอียด ประณีต บายศรี งานฝีมือที่ครูพิมพกาได้ถ่ายทอดให้บรรดาลูกศิษย์ไว้เป็นความรู้ เป็นเครื่องมือหารายได้พิเศษระหว่างเรียน เป็นความรู้ติดตัวไว้ประกอบอาชีพได้ในอนาคต
เด็กของเราค่อนข้างจะยากจน มีรายได้น้อย แล้วก็ ขาด พ่อแม่แบบว่าไงอะ เด็กอยู่กับตากับยาย เขาจะไปทำงานต่างจังหวัด บางครั้งก็ครอบครัวแตกแยกไปเลย นี่โรงเรียนก็อุ้มชูเด็ก โดยการที่ให้ทุนบ้าง แล้วก็คุณครูช่วยเสริมกันบ้าง ช่วยประคับประคอง ให้เขาเป็นคนดีอยู่ได้ยันจบม.6 ที่เรามาฝึกมาทำอะไรเงี้ย เด็กจะต้องไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมาก ใบตองก็มีในท้องถิ่นของเขา ดาวเรืองก็มี แล้วเช่นใบเตยเนี่ยก็มีที่บ้าน สามารถเอาประยุกต์ใช้ ไม่จำเป็นต้องเป็นใบสีก็ได้ ทำใบเตยมาบูชาพระก็ได้ค่ะ แต่ว่าตรงนี้ทำรายได้ให้เขาครอบครัว ถ้าเด็กคิดทำแล้วเนี่ย แต่ละงานเนี่ยมีรายได้สูงมาก
เป็นเวลากว่า 5 ปีแล้ว ที่โครงการสืบสานงานฝีมือ กลุ่มการงานอาชีพและเทคโนโลยี โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย ได้บ่มเพาะความรู้ให้เด็กๆนำไปต่อยอด สร้างอาชีพหารายได้เสริมให้ครอบครัว
การทำบายศรีนะครับ ผมสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ก็ สามารถรับจ้างทำได้ที่บ้านด้วยครับ คือมีคนมาจ้างทำงานบวชงานบวงสรวงอะไรต่างๆ ก็เลยเอาวิชาที่อาจารย์สอนไปประกอบอาชีพที่บ้าน
รู้สึกดีใจครับ รู้สึกว่า วิชาที่เราเรียนมานำมาใช้ประโยชน์ได้มาหากินเองได้ครับเอาไปใช้จ่ายในเรื่องส่วนตัวบ้างครับ ส่วนหนึ่งก็แบ่งให้แม่ครับ เอาไว้ซื้อของในครอบครัวครับ
ปัจจุบันนี้มีผู้ที่สืบสานงานด้านนี้ค่อนข้างน้อย ทีนี้พอท่านอาจารย์ท่านมาเปิดเป็นชุมนุมอย่างเงี้ยก็จะทำให้เด็กให้ความสนใจแล้วก็ไปลองฝึกฝนแล้วจนบางครั้งเด็กที่อยู่ในชุมนุมเนี่ยสามารถนำไปเป็นอาชีพเสริมได้เลยอะค่ะแล้วก็ยังทำให้เด็กกลุ่มนี้ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับปัญหาที่จะก่อให้เกิดปัญหาสังคมตามมานะคะ
นอกจากงานบายศรี โครงการสืบสานงานฝีมือ ยังมีงานประดิษฐ์อื่น ๆ ให้เด็กๆ ได้เลือกเรียนรู้ เพื่อกักตุนเป็นทุนสมองไว้ประกอบอาชีพในอนาคต
นักเรียนจะออกสู่ชุมชน เราจะต้องมี ต้องปฏิบัติตนอยู่อย่างดีอย่าก้าวร้าว สอนเด็กอย่าให้เขาก้าวร้าวให้เขามีเหตุผล แล้วก็เป็นที่ปรึกษาเขาได้เราสามารถอยู่อย่างมีความสุข ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน อยู่อย่างพอเพียงค่ะ
ครูพิมพกาบอกว่า ถึงการเป็นครูจะมีรายได้ไม่มากนัก แต่ถ้ารู้จักกิน อยู่อย่างพอเพียงพอประมาณก็เหลือแล้ว โชคดีที่ครูได้เป็นครู ได้เอาความรู้ เอาฝีมือที่มีอยู่มาสอนลูกศิษย์ ให้เขาทำเป็น ต่อยอดยึดเอาเป็นอาชีพเลี้ยงตัวได้
คืออาจารย์สอนตลอดว่าเรามียังไงอยู่อย่างนั้น ถ้ามีน้อยก็ใช้ตามน้อย ถ้ามีเยอะเราก็ประหยัดไว้ใช้วันหน้ามั่ง ท่านบอกว่าให้ใช้เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เอามาดำเนินชีวิตของเราครับ
ถึงจะจากไปแต่ก็ยังมาช่วยอยู่ครับ สมมติแข่งทำกระทงพวงมาลาพวกนี้เขาก็ให้ศิษย์เก่ามาช่วยได้ครับ ไม่ทิ้งโรงเรียนแน่ครับ ไม่ทิ้งอาจารย์ด้วย
ศิษย์รุ่นใหญ่จบไป ศิษย์รุ่นใหม่ก็เข้ามา รุ่นแล้ว รุ่นเล่า ครูพิมพกาก็ยังคงทุ่มเท ถ่ายทอดฝีมือให้กับเด็กๆในโครงการสืบสานงานฝีมือ นี่คือเรื่องราวของครูพิมพกาบุญมั่น หัวหน้ากลุ่มการงานอาชีพและเทคโนโลยี โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย จังหวัดเพชรบุรี ครูผู้สร้างอาชีพต่อยอดชีวิต
เดินรอยตามของพระองค์ท่าน เป็นครูผู้สร้าง ครูผู้ให้ค่ะ ครูดีมีคุณธรรม จะยึดตรงนี้ตลอดไปค่ะ อาชีพครูตรงนี้สอนเด็กอย่าให้เขาก้าวร้าวให้เขามีเหตุผลเราสามารถอยู่อย่างมีความสุขไม่เบียดเบียนใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอยู่อย่างพอเพียง
สนับสนุนโดย สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา